สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมหวานที่กำลังเป็นกระแสในช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกผลไม้เคลือบ chocolate ที่ มันค่อนข้างจะดูดูกินแล้วน่าจะสดชื่นนะคะ มีความเปรี้ยวหวาน เปรี้ยวของผลไม้แล้วก็หวานจาก chocolate นะ อยากกินมากก็เลยจะลองทำเองดูนะคะ ก็วัตถุดิบไม่มีอะไรมากนอกจากวันนี้เราใช้ผลไม้เป็นสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็มี white chocolate แล้วก็ตัวที่ห่อฟอยล์อยู่นี่คือ milk chocolate นะคะ หรือใครจะเปลี่ยนเป็นพวก dark choc ก็ได้นะ วัตถุดิบมีแค่นี้เองเพื่อนๆ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้
เริ่มแรกนะคะ เราก็จะเอาสตรอเบอรี่เนี่ยไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็ซับเขาให้แห้งพักเขาเอาไว้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาละลายพวก white choc กับ dark choc กัน แต่ว่าเราจะชุบ white choc ก่อน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องละลายตัว white chocolate ก่อนนะคะ หักเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็เอาเขาไปตั้งบนน้ำร้อนๆได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะตั้งกระทะหรือว่าตั้งหม้อก็ได้นะคะ ให้มัน น้ำเนี่ยมีความร้อนก็พออย่าให้เดือดนะคะ เอาแค่ร้อน แล้วก็ให้ไฟเนี่ยมันเบาที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เลยนะ แล้วก็ตรงก้นก็รองด้วยผ้านะคะ แล้วก็วาง ถ้วยที่มี white choc ของเราลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็รอจนกว่าเขาจะเริ่มละลายนะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆ chocolate ตัว white chocolate ของเราเนี่ยเขาก็ละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จทีนี้เราก็จะปิดไฟนะ แต่ว่าน้ำเนี่ยมันจะยังอุ่นๆร้อนๆอยู่นะคะ เราก็จะชุบสตรอเบอรี่บนนี้เลยเพื่อไม่ให้ chocolate เนี่ยมันแข็งตัวระหว่างที่เรากำลัง ชุบสตรอเบอรี่นะคะ เราจะเอาสตรอเบอรี่นะคะลงไปคลุกกับ white choc แบบนี้เลยให้ทั่วๆให้ white choc มันเคลือบทั่วสตรอเบอรี่ของเราเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ เอาเขาขึ้นมา ให้ตัว white choc ส่วนเกินเนี่ยมันถูก ตัดออกไปหน่อยนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็เอาไปพักเอาไว้ บนกระดาษรองอบก็ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาเขาไปเซตตัวให้มันเย็นตัวก่อนแล้วถึงจะมาชุบตัว chocolate อีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราก็ชุบ white chocolate เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวสตรอเบอรี่ชุบไว้แล้วเนี่ยไป แช่ตู้เย็นนะคะ รอจนกว่า chocolate ที่เคลือบอยู่เนี่ยมันจะแข็งตัวดีแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอามาทำขั้นตอนถัดไปกันค่ะ แล้วก็พอตัว white choc เคลือบสตรอเบอรี่ที่เราทำเอาไว้ตอนแรกเนี่ยเขาเซ็ตตัวแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเอาตัว chocolate ที่เป็น chocolate สีดำเนี่ย ที่เราจะเคลือบด้านนอกอีกทีเนี่ยมาละลาย ซึ่งก็ทำวิธีเดียวกันกับ ตัว white choc เลยนะคะ ก็คือ เอาเขามาหักใส่ถ้วยแล้วเดี๋ยวเอาไปตั้งบนน้ำร้อนนะคะ ทำวิธีเดียวกันเลยนะคะ การละลาย chocolate จริงๆอ่ะตัวช็อกที่เคลือบด้านนอกเนี่ยนะ ถ้าใช้เป็น dark choc มันก็จะมีความที่แบบว่า คนที่ไม่ชอบกินหวานอาจจะชอบมากกว่า เพราะว่าตัว white choc เนี่ยมันหวานอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราใช้ milk choc ด้วยมันอาจจะหวานเกินสำหรับคนที่ไม่ชอบกินหวาน ลองเปลี่ยนไปใช้เป็น dark นะคะ มันก็จะ มีความหลากหลายมากขึ้นเนาะ มีความขมด้านนอก หวานด้านใน แล้วก็มีความเปรี้ยวสดชื่นของผลไม้ด้านในสุดอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ละลายจนตัวช็อกโกแลตของเราเนี่ยละลายดีเรียบร้อยแล้ว เราก็เตรียมเอาตัวสตรอเบอรี่ที่เราแช่ให้เขาเซตตัวเมื่อกี้นะคะ มาชุบได้เลย เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะเพื่อนๆ เอาตัวสตรอเบอรี่เคลือบ white choc เนี่ยนะ ลงไป ชุบกับช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็ ตักขึ้นมา พักเขาเอาไว้นะคะ แบบนี้นะคะ และนี่นะคะก็คือสตรอเบอรี่ที่เราเคลือบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาเขาไปแช่เย็นให้เขาเซ็ตตัวอีกทีหนึ่งนะคะ แค่นี้เองเราก็สามารถเอาเขามาจัดเสิร์ฟได้เลยนะ ตอนที่เขาเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ และนี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของสตรอเบอรี่เคลือบช็อกโกแลตของเราในวันนี้นะ เพื่อนดูนะคะ ด้านในสุดมันจะเป็นเนื้อสตรอเบอรี่ แล้วก็ชั้นถัดมาจะเป็น white chocolate แล้วก็ด้านนอกสุดก็จะเป็นช็อกโกแลตเคลือบด้วยนะคะ ก็เป็นอะไรที่เข้ากันได้ดีมากหวาน เอ่อ ถ้าด้านนอกเราใช้ dark มันก็จะมีความขม แล้วก็ด้านในจะมีความสดชื่นเปรี้ยวๆนะคะ ก็ลองไปทำกันดูนะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกันนะคะ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปวันเว้นวันก็ฝากเพื่อนๆติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ เราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวนครัวต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ